สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทดลองเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ โดยอุปกรณ์ของเราจะประกอบด้วยปากกาค่ะ แล้วก็กระดาษสำหรับจดบันทึกนะคะ แล้วก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเราค่ะ
ค่ะสำหรับวิธีการทดลองนะคะ เราจะให้นักเรียนจำแนกสิ่งของที่อยู่รอบตัวเรานะคะ โดยใช้เกณฑ์สิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ ที่ใช้ในการจำแนกนะคะ แล้วจากนั้นจะทำการบันทึกผลและสรุปผลการทดลองค่ะ โดยสิ่งมีชีวิตของเรามีอะไรบ้างคะ
สิ่งมีชีวิตของเรานะคะ ก็ดังเช่นต้นไม้ค่ะ แล้วก็มดนะคะ
แล้วสิ่งไม่มีชีวิตล่ะคะ
อย่างเช่นแก้วน้ำนะคะ ปากกา แล้วก็แว่นขยายค่ะ
ค่ะ เมื่อเราได้จำแนกทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะทำการมาตอบคำถามหลังการทดลองกันค่ะ คำถามมีอยู่ว่า นก ต้นไม้ ก้อนหิน ม้านั่ง สิ่งใดจัดเป็นสิ่งมีชีวิตคะ
สิ่งมีชีวิตก็ได้แก่นกแล้วก็ต้นไม้ค่ะ
ค่ะ และคำถามสุดท้ายค่ะ สุนัขจัดเป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเหตุผลใดคะ
ที่สุนัขจัดเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็เพราะว่าสุนัขนะคะ มีการเคลื่อนไหว มีการหายใจ มีการกินอาหารนะคะ แล้วก็มีการสืบพันธุ์ นอกจากนั้นนะคะ สุนัขยังมีข้อจำกัดทางอายุขัย แล้วก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ สิ่งมีชีวิตก็คือสามารถมีความสามารถในการกินอาหาร มีการหายใจ มีการสืบพันธุ์ อ่า แล้วก็มีการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมค่ะ ส่วนสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะไม่สามารถกินอาหาร ไม่สามารถหายใจ ไม่สามารถเคลื่อนไหว แล้วก็ไม่มีการเจริญเติบโต แล้วก็ไม่มีลูกหลานได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ